สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวจากผจญภัยกับเทพศาสตรากันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตามติดการเดินทางของ Shi Feng กันต่อในช่วงบทที่ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบห้า ค่ะ
ครับผม ช่วงนี้เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆ ถึงเรื่องการพัฒนาตัวเอง การเจอศัตรูเก่งๆ แล้วก็เอ่อการเผชิญหน้าครั้งสำคัญด้วย
ใช่เลยค่ะ เราจะเห็นว่า Shi Feng เนี่ยก้าวหน้าไปเร็วมากจริง ๆ ทั้งอุปกรณ์ skill แล้วก็ไหวพริบในการรับมือสถานการณ์ต่าง
งั้นเรามาเริ่มกันที่บท แปดสิบเอ็ด เลยนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือ Shi Feng เขาได้รับค่าความชอบจาก Black Bear ถึง พัน แต้มเลย
ๆ อือหือ ระดับที่เคารพนับถือเลยนะคะ ซึ่งไวมากทำให้เขาได้รางวัลเป็นหีบสมบัติเหล็กลึกลับมา
แล้วในหีบมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ของดีเลยค่ะ มีสองชิ้นเด่นๆ คือผ้าคลุมนักไล่ล่าทมิฬ ระดับเงินลับ อันนี้หายากมากนะตอนนั้น ช่วยเพิ่มความคล่องตัว ความเร็ว แล้วก็มี skill เด็ดคือย่างก้าวไร้เสียง
โอ้โห เหมาะกับสไตล์นักดาบแบบ Shi Feng เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อีกชิ้นก็คือจี้ล่ามระดับเหล็กลึกลับ อันเนี้ยเพิ่มความเสียหายเวทมนต์ห้าเปอร์เซ็นต์ Shi Feng เขาก็เลยเอ่อมอบให้แบ็กกี้เพื่อนเขาไป
อ๋อ ให้เพื่อนที่ใช้เวทสินะครับ แล้วตัว Shi Feng เองก็เลเวล ห้า พอดี
ค่ะ พอเลเวล ห้า ปุ๊บ เขาก็ใส่เซตอุปกรณ์จันทราเงินได้ครบชุดเลย
ครบชุดนี่คือค่าสถานะพุ่งเลยสิครับ
พุ่งแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ทั้งพลังโจมตีป้องกัน เอช พี แล้วก็มีเอฟเฟกต์เซตโล่พลังชีวิตลดความเสียหายอีกเพียบ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เขายังมีพรสวรรค์ถือดาบคู่อีก
อืมทำให้สวมดาบโลหิตระดับเงินลับเป็นอาวุธรองได้อีก ตอนนี้คือ เอ่อ เทียบกับผู้เล่นทั่วไปนี่คนละเรื่องเลยค่ะ
แข็งแกร่งขนาดนี้ก็ต้องหาเรื่องท้าทายทำต่อสินะครับ
แน่นอนค่ะ เขาก็เลยไปรับภารกิจล่างูสองหัวเลเวลสิบ
เลเวล สิบ เลยแหละครับ ตอนนั้นถือว่าโหดมากนะ
โหดสิคะ งูพวกนี้ เอช พี ตั้ง เก้าร้อยห้าสิบ แถมมีพิษร้าย รู้จักป้องกันด้วย แต่ Shi Feng ต้องการวัตถุดิบตีเล็กหายากจากมัน
แต่ดูเหมือนด้วยของระดับนี้ Shi Feng คงจัดการไม่ยากเท่าไหร่
ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ เขาใช้ทักษะคมมีดวายุกับดาบฟันคู่โจมตีจุดอ่อนแม่นมาก แล้วดาบอเวจีก็มีเอฟเฟกต์คำสาปมรณะอีก แป๊บเดียวก็จัดการงูเลเวลสิบได้แล้ว
เร็วมาก แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นแค่อุ่นเครื่อง พอเขาเดินลึกเข้าไปอีกก็ไปเจอกับบอสใหญ่เลย ราชางูสองหัว ระดับยอดเยี่ยมหายากเลเวลสิบ
โห ยอดเยี่ยมหายาก เอช พี เท่าไหร่ครับตัวนี้
สี่พัน ค่ะ แถมมีงูองครักษ์อีกสองตัว ตัวละพันสี่
งานช้างเลยนะครับเนี่ย ต้องสู้ยังไงล่ะทีนี้
Shi Feng เขาก็ใช้แผนค่ะ ใช้มายาสังหารสร้างร่างแยกออกมาก่อนเลย
อ๋อ ร่างแยก เอาไว้ล่อ
ใช่ค่ะ ล่อองครักษ์สองตัวออกมาห่างๆ จากราชงู แล้วก็ด้วยความเร็วกับ damage ที่เหนือกว่า ก็จัดการองครักษ์ไปก่อนอย่างรวดเร็ว
เคลียร์ลูกน้องก่อน แล้วค่อยดวลเดี่ยวกับบอส
ค่ะ แต่การสู้กับราชงูนี่ตึงเครียดมาก มันมีทั้งกรดกัดกร่อนยิงไกลๆ แล้วก็หมอกพิษที่เป็นวงกว้างอันตรายสุดๆ
Shi Feng ต้องหลบเก่งน่าดูเลยนะครับ
ต้องใช้สเต็ปเท้าการหลบหลีกขั้นสูงเลยค่ะ แล้วก็อาศัยร่างแยกช่วยดึงความสนใจสลับกันไป ใช้ skill ระยะไกลอย่างก้าวมังกรผ่าช่วยด้วย
และตอนท้ายๆที่เลือดน้อยทั้งคู่ล่ะครับ เห็นว่ามีทีเด็ดด้วย
ใช่ค่ะ จังหวะนั้นคือวัดใจกันเลย Shi Feng ตัดสินใจใช้ไอเทมลับ ม้วนคาถาเปลี่ยนร่างค่ะ
เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
เปลี่ยนราชางูให้กลายเป็นแกะชั่วขณะหนึ่ง
ฮะ จริงดิ โอ้โห พลิกสถานการณ์เลยนะนั่น
พลิกเลยค่ะ พอราชางูกลายเป็นแกะทำอะไรไม่ได้ Shi Feng ก็ระดม skill ทั้งหมดใส่เลย ทั้งพันธนาการอเวจี แล้วก็ปิดท้ายด้วยม้วนคาถาระเบิดเพลิงต่อเนื่อง
สุดยอด คว้าชัยชนะมาได้แบบเหนือชั้นจริง ๆ ได้ของดีเยอะไหมครับ
คุ้มค่าเหนื่อยเลยค่ะ ได้วัตถุดิบ quest ครบ แล้วก็ได้ไอเทมดีๆ อีกหลายชิ้น ค่าประสบการณ์นี่เกือบจะเลเวลครบแล้ว
ครับผม หลังจากจัดการราชางูได้เขาก็มุ่งหน้าไปทำภารกิจสำคัญต่อเลย
ค่ะ ไปที่หุบเขาฟิซิส ซึ่งเป็นพื้นที่เลเวล แปด เพื่อทำภารกิจเกี่ยวกับป้อมปราการเหล็กกล้าบารูเทีย อันนี้สำคัญมากกับการสร้างกิลด์ในอนาคต
แต่รอบนี้เขาไม่ได้ไปแบบเปิดเผยตัวตนใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ เขาใช้หน้ากากปีศาจปลอมตัวเป็นชายวัยกลางคน ใส่ชุดเกราะสีดำที่แปลงมาจากชุดจันทราเงินนั่นแหละ แล้วก็สวมผ้าคลุมปิดบังหน้าตา ดูลึกลับมาก
ระหว่างรอนี่เห็นว่าเช็ครายได้ด้วย
ค่ะ เช็ครายได้จากการประมูลแบบหลอมที่เขาเอาไปลงขายไว้ก่อนหน้านี้ คือขายหมดเกลี้ยงเลย ได้เงินมา หกสิบ กว่าเหรียญทอง
โห หกสิบ เหรียญทองตอนนั้นนี่คือรวยมหาศาลเลยนะครับ
มหาศาลจริง ๆ ค่ะ เขาก็เอาไปแลกเป็นเครดิตเงินจริงบ้าง แต่ก็ยังเก็บไว้เป็นทุนสร้างกิลด์ซึ่งยังต้องการอีกเยอะมาก
แล้วก็ถึงเวลาที่นัดหมาย การปรากฏตัวของ Gentle Snow
ใช่ค่ะ ผู้นำกิลด์โอโรโบโรสมาถึง เธอก็พยายามใช้ skill ตรวจสอบ Shi Feng นะคะ แต่
แต่แต่เห็นแค่ว่าเป็นเอ่อเลเวล ห้า เท่านั้นเอง มองไม่เห็นชื่อจริง ไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลย
โอ้ทำให้เธอยิ่งสงสัยแล้วก็ เออประทับใจในความลึกลับของ Shi Feng เข้าไปใหญ่เลยสิครับ
ถูกต้องคะ แล้วเธอก็สัมผัสได้ถึงพลังจากชุดเกราะที่ Shi Feng ใส่ด้วย การเจรจาก็เริ่มขึ้น
ไหน แต่อยากร่วมมือในสถานะที่เท่าเทียมกัน
หืม ยื่นข้อเสนอแบบนี้เลย เกนโทสโนว่าไงครับ
ตอนแรกเธอก็ลังเลนะคะ แบบ ใครกันอยู่ดีๆ จะมาขอร่วมมือเท่าเทียมกับกิลด์ใหญ่อย่างโอโรโบรอส
ครับ
แล้ว Shi Feng ทำไงต่อ
เขาก็เลยต้องโชว์ของค่ะ หยิบแบบหลอมอุปกรณ์เหล็กลึกลับเลเวล สิบ ออกมาให้ดู
โอ้โห ของแรงเลยนะนั่น
กิลด์ใหญ่ ๆ ต้องตาลุกวาวแน่
ตาลุกวาวจนตกตะลึงเลยค่ะ เกนเทอร์สโนนี่คือเอ่อยอมตกลงทันทีเลย เพราะรู้ว่าคนที่มีของแบบนี้ได้ต้องไม่ธรรมดาแน่
เป็นการเจรจาที่ใช้ความได้เปรียบเรื่องข้อมูลกับความสามารถเฉพาะตัวได้สุดยอดจริง ๆ สรุปข้อตกลงเป็นยังไงครับ
ๆ ก็คือ Shi Feng จะตั้งองค์กรผลิตของตัวเอง ชื่อพันธมิตรขอบฟ้า แล้วโอโรโบรอสจะช่วยโปรโมทให้ แลกกับสิทธิพิเศษในการซื้อขายไอเทม แล้วก็ Shi Feng ต้องให้แบบหลอมเกราะประกายแสง สิบ ชิ้นเป็นการตอบแทนล่วงหน้าทันที
จ่ายล่วงหน้าเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็มีสัญญาว่าจะหาอุปกรณ์เหล็กลึกลับเลเวล สิบ ให้อีก ร้อย ชิ้นในอนาคตด้วย เป็นดีลที่ซับซ้อน แต่ก็win-win ทั้งคู่
เป็นพันธมิตรที่น่าจับตามองมากครับ หลังจากตกลงกันแล้วเกิดอะไรต่อครับ
เกนโทสโนก็ชวน Shi Feng ไปเก็บเลเวลด้วยกัน แต่ Shi Feng เขาติดภารกิจ ก็เลยปฏิเสธไป แต่ขอให้ทางโอโรโบรอสช่วยเคลียร์ทางไปยังจุดหมายภารกิจแทน
ก็เลยได้เดินทางมาด้วยกันช่วงสั้นๆ สินะครับ
ค่ะ พอเข้าเขตหุบเขา Shi Feng ก็เตือนเลยว่าให้ระวังมนุษย์ปักษาเลเวล เก้า ที่มันจะซุ่มอยู่บนต้นไม้โจมตีจากอากาศ
พวกนี้รับมือยากใช่ไหมครับ
ยากค่ะ เพราะมันบินได้โจมตีจากพื้นดินใส่ลำบาก แล้วก็ไม่ทันขาดคำก็โดนเลยค่ะ มนุษย์ปักษาสี่ตัวโฉบลงมาโจมตี
โห มีคนโดนจับไปด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ สมาชิกในปาร์ตี้คนหนึ่งเกือบแย่ ดีที่เกนโทสโนกับเจ้ายูรูช่วยไว้ทัน แต่ก็ยังเสียเปรียบอยู่ดี เพราะสู้กับศัตรูบนฟ้ามันยากจริง
แล้ว Shi Feng ล่ะครับ ยืนดูเฉยๆเหรอ
ๆว่าที่คนอื่นกำลังลำบากนี่แหละ Shi Feng โชว์เทพเลย เขาใช้ skill ย่างก้าวเหินหาวกระโดดพรึบขึ้นไปบนยอดไม้เลย
กระโดดขึ้นไปบนยอดไม้เลยเหรอครับ ทำได้ไงเนี่ย
นั่นสิคะ ทุกคนในปาร์ตี้คืออึ้งไปเลย แล้วเขาก็ใช้ดาบคู่บนยอดไม้นั่นแหละ ไล่ฟันมนุษย์ปักษาทีละตัวตัวอย่างรวดเร็ว damage นี่คือแรงกว่าคนอื่นรวมกันอีกมั้ง
โหดจริง แสดงฝีมือให้เห็นกันจะๆเลย
ใช่ค่ะ ฉากนี้คือสร้างความตกตะลึงปนทึ่งให้กับปาร์ตี้ของเกนโทสโนมาก โดยเฉพาะเสี่ยวเย้ยเอ๋อที่แบบรีบเข้ามาอ้อนขอให้ Shi Feng สอนเทคนิคนี้ให้เลย
<laughs> ฮ่าฮ่าก็เป็นภาพที่น่าประทับใจจริง ๆ ครับ สรุปแล้วช่วงบท แปดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบห้า นี่ เราเห็นพัฒนาการของ Shi Feng ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากค่ะ ทั้งพลังต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นจากอุปกรณ์ระดับเทพ ทักษะการต่อสู้ที่เฉียบคม การวางแผนที่รอบคอบ แล้วก็เอ่อความสามารถในการเจรจาต่อรองสร้าง connection กับคนสำคัญอย่างเกนเทลสโนได้
ครับ การเดินทางของเขายังต้องไปต่ออีกไกลเลยนะครับ ก็น่าคิดว่าการที่เขาสร้างพันธมิตรขอบฟ้าขึ้นมา แล้วก็ไปจับมือกับกิลด์ใหญ่อย่างออโรโบโรสเนี่ย มันจะส่งผลยังไงต่อไปในระยะยาว
อืม นั่นสิคะ เขาจะรักษาสมดุลระหว่างการพึ่งพากับความเป็นอิสระของตัวเองได้ยังไงนะ
เป็นคำถามที่น่าติดตามมากครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ